โอ้มือนี้พ่อพ่อขั้วหนาเก่าอีกแล้ว
โอ้ย
เมเมนูหยังเนาะครับปลาเฮา
ก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุก
ครับ
ไอ้มื้อนี้ส่งท้ายเนาะ
ครับ
ส่งท้ายเคาท์ดาวน์ด้วยกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับแจ้งสิเขาดาวเขาเดือน
เคาท์ดาวน์เข้าเดือน
ย่านฝนตกอยู่นี่
ก้อยปลาครับ
มันมืดมันมืด
ก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุกกับ
ให้ปลาหนวดเฮา
ปลาหนวดกำลังสั่งของอยู่
ก้อยปลาดุกครับไอ้โอ้เผาปลานิ่นครับ
มีการย่างปลานิ่นอีกเผาปลานิ่นอีกเด้ ไอปลาทั้งอย่าง
โอ้
บ้าน
มือว่านทั้งต้มทั้งย่างมื้อนี้ก็หมูครับผม ย่างหมูข้างเตา หมูเฮาหั่นหั่นเรียบร้อยแล้วหั่นหั่นหั่นบ่แม่นหั่น ปลาเฮากับ นั่งย่างครับผม ทาครับทา ปลาลอยของเฮาครับผม ของว่านก็เมิดมือ มื้อนี้ก็ กินก้อย ก้อยขี้ไข่เว้ย ก้อยอีหยังปลา ก้อย
ปลาดุก
ก้อยปลาดุกเฮาเนาะเออ
ก้อย
ก้อยปลาดุกเฮาครับผม
มันล้ำแต่แต่เลยนี่
ปีใหม่เฮาครับ ส่งท้ายปีเก่าครับผม
เออช่วงท้ายเลยนี่ช่วงท้ายเลยนี่ มันล้ำมันล้ำ
เดี๋ยวโอ้ย
โอ้โหตกนะครับอุ้ยไม่ขวมอย่างนั้น
มือก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อยเหี่ยวว่าเมื่อกี้นี่มันไม่ได้ล่าง
โอ้ปิ้งหมูครับผม กินกันแบบ ไอพี่น้องครับผม ปีใหม่เฮา อ้อมนั่งให้ดีเดี๋ยวสิยืนไปให้ ตักใส่ถ้วยไปให้น้องน้ำ
เดี๋ยว ซอยไหนดอก
เนี่ยสองอันโอ้ย
โอ้ยยังหยังเฮีย
เอาสองอัน
วิธีควายปลาดุกจะเข้า
โอ้ยไปก้อยปลาดุกเข้า
ครับ
ก้อยปลาดุกซุปก้อยซุปปลาดุกเนาะ
ครับครับ พ่อเรียนตกนี่นะนี่พอล้ำๆนี่นะ
พอลำล้
เออ
แซ่บบ่
ภาคเหนือเนี่ยมันแซ่บครับ โอ้ยมันล้ำแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซิมก่อน
ให้ซิมก่อนมาซิมเบิ่งคำยังไงเบิ่งลุง
โอ้
แหม กินขี้มือเจ้าของเนี่ยมันแซ่บแล้ว
ล้ำๆนะ
โอ้ ตาแซ่บแท้
โอ้ แซ่บแต่
ก้อยปลาดุกครับ ปิ้งหมูน้ำกันเด้อ
เข้มขี้มือเนาะ
โอ้แจ่งดีครับ โอ้ม จังไหนหำ สวัสดีครับหน่อยเร็ว หำสวัสดีครับครับครับไม่ครับไม่ครับไม่
เดี๋ยวเนี่ยจี
เลี้ยวน้ำเลี้ยวกล่องน้ำ
เฮ้ยลูกกระเทย กระเทยดี
ครับวันนี้กัน นำกันนะครับ
เฮ็ดชื่อผู้ใส่
ฉลอง เข่าดาวครับผมวันนี้เข่าดาวครับ เสียงเพลงมาแล้วนะพุ่นพุ่นเขาจะร้องกันนักเลย ทางพูน ลุงลอย
กำลังแหงกระดูกอยู่
เขากำลังเห็นกระดูกกันอยู่ครับทางพุ่น ทางปีกำลังเห็นคือกัน
ตอนนี้เห็นเนี่ย ยิ้มแล้วเว้ย
เว้ยผลถึงสิบใบ
อันนี้มันได้
โอ้มนี่มากินเนื้อแล้ว
สองใบสิบใบ
ครับ เร็ว
เลขท้ายสอง
ไปไปไปนั่งกินเนื้อ
กินปลา
คือมันหลายคักเนาะก็ซื้อคักเนาะ
เอาสมมาให้แน่
รู้แล้วละเอาให้มันซะ
กินคำยังไงแล้ว
เครื่องนึงก่อน
ทำยังไง
เอาหัวไว้
ทำยังไงจ้ะล่ะ
เอาบ้าว่างนะมาหวีไปให้มันกินกับเขา
ครับ
เขามัน
ทั้งก่อยทั้งเนื้อทั้งลาบทั้งปิ้งปลาเลยครับเด้อ นำกันครับ
สุกแล้วมั้งปลา
ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าเฮา
รู้แล้วมันเขาบอกบามาให้เว้ย
เอามาเลยป้า
บาเอาบามา
เอาเอาเอากระบะเลยครับป้าเขาเอิ้นกระบะบ่ครับป้า
บ่กินหรอกสมมัน
ไว้ หนังดอก
บ่
จาน
แดน
จานแบนถ้วยแบนเนาะ
ปรมาจารย์
มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งแล้ว ปีใหม่ทางไผทางมันก็บ่แม่นเด้อ <laughs> แม่นว่าป้าหนวดโอ้ยป้าลอย
ครับ
อย่าสิว่าทางไผทางมันได้
กำลังยึกยักยึกยักยึกยักอยู่มาว่า
แม่นเขาร่วมญาติกันบ่
เอ้าข่อยย่างว่าเห็นเพิ่นย่างมาฮอดนี่เพิ่นกลับคือสิ
อ๋อยึกยักยึกยักนี่น่ะ
ไปทางไหนเอาไปทางไหน
โอ้ยยายเราว่าลูกให้หลานเนี่ย
นุ่งกันนุ่งอยู่
โอ้ยยังปลาปลานะ
ปลาครับ
โอ้ยสุกแล้วปลานี่
ย่างปลานี่ครับ
ปลานี่ใหญ่อย่างครับสุกแล้วครับ มาเด้อครับเด้ออยู่ใกล้ๆกันก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วรดีบ่
อ๋อนั่นได้เห็นกัน
โอ้ยเอ็ดอ่ะดิ
กินข้าวสวย
ก็ลูกเอาไปให้กินกับปลาตัวนี้เด้
ได้แต่ว่าประสานกันซื่อ
เผาปลาปลานิ่นหัวบักใหญ่เลย
นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเขาไม่
พี่น้องกินคือกันบ่น้ออยู่ทั้งผูทั้งไก่ จังหวัดภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเฮานี่ นี่อยู่ผมก็อยู่อีสานเฮาได้นี่ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่นี่
กูก็นั่งกินตัวนี้สินอนกินบ่
สู้เลย
อ๋อก็คือ
เท่านี้คือบอกคือ สินอนกินนอนกินได้อยู่บ่
เนี่ยนั่งกินดีๆ
อันอยากนอนกับไปเป็นปูนป่วยสติสิป้อนเอา
ได้หนัง
โอ้ยบรรยากาศครับ มาพิงไฟแก่หนาวด้วยกันเด้อครับ ย่างหมู นี่โอ้ยบรรยากาศกับลุงนายกับทีมงานและพี่น้องครับผม มาเลยครับเด้อ
เอาพอ
ปลาลอยของเฮากำลัง
ปลาอยู่
ปีกปลานิ่นใหญ่ครับ ไปวานแหมาได้
ปลาอยู่
แหเกือบขาดว่ะ
โอ้ย
แหเกือบขาดบ่
เนื้อแก่ขาดแล้วคันมันคุบบ่ได้ประท่านน่ะขาดฮอนเหี่ยวเนี่ย
เนื้อ
แหเกือบขาดแหบ้านขาด
เออ แหบ่ไม่นะมันเรียบร้อย
บ่กินข้าวบ่อิ่ม
จังไดเนาะพากันฉลองปีใหม่ฉลองหยังกันพี่น้อง เป็นจังได มาเด้อมาเด้อนำกัน จากโตที่ละหำมันสิปิ้นท้อง เป็นหมูเผาเลย มันเป็นหมูเผาได้หมาเผาได้นั่นน่ะหมาอม
ต้อนรับปีใหม่ได้เลย
ฮะอู้
ต้อนรับปีใหม่น่ะ
หมาพ่อจังได๋ หมาพ่อ
อยากไปทางเขาอยู่ เนาะ อยากไปทางเขาว่าแล้วลอง
ไก่แล้วครับไก่แล้วหมูย่าง ไก่แล้วเคาท์ดาวน์เฮามันนี่สิอยู่ฮอดเคาท์ดาวน์วะ เคาท์ดาวน์ครับเด้อเคาท์ดาวน์นะครับเด้อ
เจ้าภาพเป็นไงด้วย
เขาอันเขาก็สออาทิตย์มันก็แม่นมันเป็นการก่อนอาทิตย์
มามากินอยู่ต้องจ้อง อยู่ป่าศาสตร์ เออ เนี่ยนึกว่าโทรมาอยู่ว่าอยู่อันนี้ มือก้อนน่ะ คืนอยู่ปราสาท
นิดหน่อยว่า หมูเขาไป กินกันอยู่นั่นไหนอยู่สายก่อน
มันนั่นก็เด้อที่หนึ่งคือกันเมื่อก่อนนั่น
สิบ่ไหวเหรอเด้อนี่เคาท์ดาวน์ไหมเคาท์ดาวน์สิฮอดนะครับบ่นี่
ไหว
ไหวบ่
ไหว
สู้เนาะ
กูจะไปบอกว่า
เดี๋ยวก็สิย่างไปบ่งเขาของเพลงอีก
แต่ว่ามันเคาท์ดาวน์แล้วบ่นี่
นั่งไงฮอด
บ่แม่นหกทุ่มแล้วบ่นี่
วันที่หนึ่งเลยเนาะ
หกทุ่มแล้วเด้เป็นไงหกทุ่มแล้วมั้งนี่
เฮ็ดจังไดก็ได้
ยังบ่ทันถึงฮอดสามทุ่ม
หกทุ่มแล้ว
ถึงแล้วบ่สี่ทุ่มแล้วบ่
บ่ติดไอ้
เยอะตัวหน่อย
ไอ้ของในหลวงนี่เขาจุดพลุก็ตึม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 
เดี๋ยวสิจูด
โอ้มาเด้อครับ จักสิอยู่ฮอดเคาท์ดาวน์ได้เขาบ่ คือสิบ่ไหวเหรอนี่ เออพี่น้องสิฮอดเคาท์ดาวน์ได้ครับบ่เนาะเนาะเบิ่งเต็ม
คนก็สิตกเลย
เต็มไอ้อันนี้เลย อีกตั้งสองชั่วโมงพุ่นแหมมันสิฮอดบ่มันสิไหวบ่นี่ ทีนี้จากเข้าได้พี่น้อง มาเด้อครับมากินย่างหมูกันก่อน
เขามาเลยเนาะ
นี่นี่เห็นบ่นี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 ่ฝนก็ย่อยมาแล้วนี่
มันมีของเขา
เออพุ่นพุ่นพุ่น
คุมได้มันก็
ทีมงานก็นั่งทากันแล้วครับ จะบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยไปนอนกันเด้อ ไปนอนกันเด้อครับ
หน้าที่ละสามที่หยังก็พวกลง
อ้าวไก่แล้วครับ เอาออกด้วยนี่แหละ
เขา
ไป YouTube
ลุงเหรอ
ดูปลาตัวใหญ่หน่อย
มาลุงมาปลาตัวใหญ่อยู่ไส
เออนี่
ถ้าเฮาเล่นหลาย
อุ้ยบอกเอฟเลยนะน่ะ
เงินค่า
บอกเอฟมาจากไหนนี่ ไปวานเหไปวานเหได้เนาะ
วันเหวันนี้
วานเหได้เอา
แพ้ขาด
ครับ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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามามาเมื่อยแล้ว
แต่ว่า
เอาดาวในกันที่ไว้บ่พี่น้องเอ้ย
เสียก็เสียเงินในโทรศัพท์เฮาเลยมันสิหมด
โอ้ลุงลอยเอ้ยสุกเลยนี่โอ้ยบ่าวแห้งครับบ่
เออโอ้
โอ้ยบ่าวแห้งสวัสดีครับ
กำลังออกมา
โอ้ยสิเข้าดาวเฮาได้มื้อนี้จังไดบอกพี่น้องอวยพรปีใหม่พี่น้องแหน่
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับมีความสุขหลาย
ครับบอกพี่น้องทั่วประเทศเฮาแหน่ทั่วโลกเฮาได้ก็ได้เอาบอกบอกเราแหน่ว่าเป็นจังได
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับให้มีความสุขหลาย
ครับผม
อย่าลืมติดตาม YouTube
ครับขอให้ร่ำรวยเนาะ
ครับเราไปด้วย
ครับผม
ไปจะตายก็ตายโลดว่าถ้าได้กินหมูโดนหรอก
เบาเฮงเอาเอาของเบาเฮงมาหลังเอาอ่าเบาเฮงไปกินเลยเอาเสิร์ฟเสิร์ฟโอ้ยใครจะเบาเฮงเขาเนี่ยแหละมาเลยก็จัดเลย
จิต
อ่า
เสด็จแม่ว่า
กินนั้นเบ็ดนี่เสียดายของ
นี่ปลาเด้อนี่ปลาเฮาปลาเฮานี่
โอ้ยปลาตัวนี้เนี่ย
ปลานี่ทาเบาเฮงโดยเฉพาะเลยนี่
บ่โอ้ขอบคุณครับผมครับไปหวานมาบ่เฮ้ย
ไปวานแหละเนาะวานจนแหกสิขาด
คนบ่คล่องบ่ได้ปลาตัวนี้
โอ้ ยบ่บอกนำเนี่ย
ผมย่างของได้ตลอด
บอกกันนะว่าเจ้าเขาเว้นเนาะ
แต่เมื่อวานคล่องมันบ่ได้ปลาตัว
ลอยๆนี่อย่าไป
เอากินไปกินไปเดี๋ยวข่อยสิ
อย่าไปหา
ไปหานาฬิกามาเบิ่งก่อนมันสิฮอดเวลาเขาดาวยัง
บักลอยๆนี่กูจ้าง